โรคพยาบาลน้องบวชลําผู้ห่วงใพพงย,ย,ยพ่อแม่พี่น้องไทยบ้านเฮาเจ็บป่วยด้วยโรคฮิตสโตรกพ่อแม่พี่น้องไทยบ้านเฮ้าหูบาวาในช่วงหน้าฮ่อนแหงห้อนอุณหภูมิสูงเท่าใดเฮ้าแหงเสียงต่อการเกิดโรคฮิตสโตรกเมื่อใดอากาศพอนแห้งสิเฮตให้ร่างกายของเฮาปรับอุณหภูมิบ่ทันถ้าอุณหภูมิในร่างกายของเฮ้าสูงกว่า 40. 5หองศา สิมิผลกระทบต่อการไหลเวียนของโลหิตและระบบสมองโอ้ยแล้วสิหู้ได้จังได้ว่าสิเป็นโรคฮิตสโตกตอนใดคอยก็ย่านแท้สัญญาณเตือนของโรคฮิตสโตกสังเกตเบ่งเจ้าของเด้อสิโบมีเหือถึงแม้ว่าอากาศสิหอน่าไในกรตามหน้าสีแดงโตสีหอนว่าว่าก็หายนำวิ่นหัวหันใจเร็วสิหากสิทนมึนมึงงงความรู้สึกสิลดลงจนเบิดสติไปในที่สุด โดยทยบ้านเฮ้าที่ถือจัดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้ก็คือผู้สูงอายุและเด็กเล็กเด็กน่อยคนที่เหตุกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าเหตุไห้เหตุหน้าทางหยาทางยุ่งอยู่กลางแดดกลางเดินพูบวยติดเตียงหรือผู้ป่วยโรคเรื้อรังโรคอ้วนมูนนันละห้วยแล้วามาันสิหายอยู่หากินเฮตดไห้เหตด,ดหน้าได้อยูยูสันบ่โรคทสโตกที่ว่านี่มันสิป้องกันได้วีธไใดแน่ล่ะ เพินน่นมีแนวทางการป้องกันได้อยู่ได้คือกินน้ำหลายๆสวมใส่เสื้อผ้าที่โปร่งสบายๆห้ามใส่พวกยาเสพติดยาบำรุงกำลังีกเลี่ยงยาแก้แพ้ยับผ้ากันเหตุงานตากแดดอยู่เบิดมือเบอิดเว้นเบ่งแย่งดูแลผู้เฒ่าผู้แก่เด็กๆเด็กน้อยให้ยู่ในมองอากาศท้ายเท่ที่สะดวกลมพัดเย็นช่วยๆบุญและถ้าหากว่าไปพบพ่อคนที่กำลังเป็นฮิตสตรก ให้เป้าผ้าเพิ่นเข่าห่มเข่าเงานอนไงไข้เสือผ้าออกให้ล้วมๆทอดเกือทอดทุงเท่ายกเท่าทั้งสองให้ขึ้นสูงก็หัวใส่ผ้าชีเย็นเช็ดไปตามงอนตอ่อเช็ดไปน้ำหนาน้าตาเช็ดลำโตและเช็ดน้ำคอพับต่างๆแล้วให้เป้าเอาิ้นหนึ่งหกหกเก้าเป้าน้ำทรงโรงพยาบาลทันทีถ้าผู้ป่วยฟืนขึ้นสติขึ้นมาให้กินน้ำหลายหลน้ำเดือนเด้อ พอละอากาศห่อนๆก็อันตรายอยู่เด้อาจสิถึงเสียชีวิตได้จะมีหน้าห้อนนี่พากันเบ่งแง่งสุขภาพตัวเองและคนรอบข้างเพื่อให้พี่น้องไห้าบานห้าปลอดภัยจากโรคฮิสตสโตรกแน่เด้อด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรคและโรงพยาบาลน้องบัวลำพูสายด่วนหนึ่งหกหเอิ่นได้ตลอด2ีชั่วโมงเด้อพี่น้องเอ้ย